อ่ามันมันบ่มีด้านหน้า
ตัวนี้ก็มีพ่นยานะครับสามสามร้อยลิตร สี่ร้อยลิตรล้อสูงนะครับ ล้อสูงสองชุดนะครับผม อันนี้มีเครื่องหยอด เอส สิบ นะครับ ล้อสูงนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดกี่แถวเนาะ ตัวนี้สามแถวนะครับผมมีสามกล่องนะครับ ตัวนี้ มีสามร้อยลิตร สี่ร้อยลิตร สามร้อยลิตรนะครับ ตัวนี้มีริปเปอร์ มีล้อสองชุดนะครับมีชุดทางขวาชุดทางซ้ายนะครับ นะครับแล้วก็มีพ่นยาตัวสายสองร้อยลิตรนะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะมีริปเปอร์นะครับ ริปเปอร์ขายดีมากเลยช่วงนี้เดือนนี้ออกมาไปสองร้อยกว่าตัวแล้วครับตอนนี้ ริปเปอร์สองตัวนะครับผม ตัวนี้ริปเปอร์โคมไม่แปดตัวนี้ไปปากช่องครับข้าวโพดสี่แถวร่องคู่นะครับ แล้วก็พ่นยาสี่ร้อยลิตรนะครับ โอ้ตัวนี้ไปไกลเลยตัวนี้ไปนครสวรรค์โอ้โหพี่นะครับ ตัวนี้หว่านปุ๋ยสามตัวนะครับ ริปเปอร์ล้อสูงนะครับ ส่วนตัวนี้ ข้าวโพดสี่แถวนะครับแล้วก็ พ่นยาสี่ร้อยลิตรนะครับ อันนี้ขวัญใจลูกค้านะครับผมเดอะเป้ครับ มีอะไรบ้างเนาะริปเปอร์เมตรแปดสิบนะครับเมื่อกี้แล้วก็พ่นยาสี่ร้อยลิตรหัวพลาสติกล้อสูงอีกสักชุดหนึ่ง ขาดไม่ได้เลยคือล้อสูงนะครับดอกยางสวยมาก ตัวนี้สามร้อยลิตรไดแฟมนะครับ ต่อริปเปอร์นะครับผม นี่ครับบรรยากาศครับ